โรงเรียนวัดหนองโว้งอรรถกิจวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุโขทัยเขต 2 ขอเสนอนวัตกรรม การจัดการศึกษาเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน จากการสำรวจภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน พบว่าปีการศึกษา 2562 นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการ ทางโรงเรียนวัดหนองโว้งอรรถกิจวิทยาคาร จึงตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน จึงเกิดเป็นนวัตกรรม การจัดการศึกษาเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โดยใช้ ทีสุขโข 5 สุขโมเดล 1. โรงเรียนทำการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียน เพื่อนำข้อมูลไปทำการคัดกรองนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ มีส่วนสูงไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐาน โดยประสานงานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมคุณภาพประจำตำบลเมืองบางยม อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย 2. โรงเรียนจัดอบรมสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองนักเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของการจัดอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์และสร้างความตระหนักให้ผู้ปกครองได้เห็นความสำคัญของอาหารเช้าและการดื่มนมที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหานักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการส่วนสูงไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนดำเนินการสำรวจอาหารยอดนิยม ประมวลผล และพัฒนารายการอาหารที่ควบคุมป้องกันภาวะทุพโภชนาการ จัดทำรายการอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือน โดยผู้ปกครองและนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดรายการอาหารให้สอดคล้องกับโปรแกรมไทยสคูลลันช์ โรงเรียนจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาและส่งเสริมสุขภาวะโภชนาการแก่นักเรียนทุกคน โดยปฏิบัติตามรูปแบบการทำกิจกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โดยใช้ทีสุขโข 5 สุขโมเดล ขั้นแรกนั้นให้เริ่มจากการสร้างทีมสุขโข ดังนี้ T Teamwork หมายถึงการทำงานเป็นทีม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อขับเคลื่อนสู่โรงเรียนสุขภาวะที่ดีของนักเรียน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยการเสริมแรงด้วยเทคนิค 3 ร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมภาคภูมิใจ S Strategy Management หมายถึง การบริหารเชิงกลยุทธ์ U Unit Management หมายถึง การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management K Knowledge หมายถึง การปฏิบัติงานที่มีพื้นฐานบนองค์ความรู้ H Home หมายถึงครอบครัว ให้ความสำคัญและเป็นกำลังใจในการทำกิจกรรมทุกอย่างร่วมกัน O Online Media หมายถึง การสร้างเครือข่ายด้วยการใช้สื่อออนไลน์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ขั้นที่ 2 แนวการทำงาน การจัดกิจกรรม เพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โดยใช้ ทีสุขโข 5 สุขโมเดล โดยยึดหลักการทำงานให้ส่งผลไปสู่ความสุขทั้ง 5 ด้าน คือ สุขโภชนา สุขกาย สุขอารมณ์ สุขสังคม สุขสัมพันธ์ ดังนี้ สุขที่ 1 คือสุขโภชนา โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนกินอาหารที่มีประโยชน์ โรงเรียนจัดอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ทำให้นักเรียนมีปัญหาภาวะทุพโภชนาการลดลงตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยให้นักเรียนดื่มนมอย่างสม่ำเสมอ จัดอาหารเสริมวันละ2เวลา เช้า บ่าย โรงเรียนจัดผลไม้ตามฤดูกาล สัปดาห์ละ2วัน โดยเน้นให้จัดอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ใน1สัปดาห์ สุขที่2 คือ สุขกาย โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี นักเรียนมีสภาพร่างกายที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยให้นักเรียนออกกำลังกาย ตามกิจกรรมที่โรงเรียนได้ออกแบบไว้ วันละ3กิจกรรม 1. กิจกรรมเวรหมู่สี 2. กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายโดยการเต้นฮูลาฮูป 3. กิจกรรมฟุตบอล สุขที่ 3 คือสุขอารมณ์ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รับมือกับความเครียดและปัญหาที่เข้ามาในชีวิตประจำวันได้ สุขที่ 4 คือ สุขสังคม โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนอยู่อย่างมีคุณค่าในสังคม มอบความสุขแก่ผู้อื่น รวมทั้งมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนและสังคมอีกด้วย สุขที่ 5 คือ สุขสัมพันธ์ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว คนรอบข้าง ปราศจากความรุนแรง เห็นอกเห็นใจ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผลจากการดำเนินการ จากการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสุขภาวะที่ดีของนักเรียน โดยใช้ทีสุขโข5สุขโมเดลนั้น ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดหนองโว้งอรรถกิจวิทยาคาร ทำให้ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเพิ่มขึ้นจากเดิมในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านสุขภาวะที่ดีของนักเรียนทั้ง 5 ด้าน สุขโภชนา สุขกาย สุขอารมณ์ สุขสังคม สุขสัมพันธ์